จะทราบได้อย่างไรว่าต้องกินตัวไหน พอดีว่าคุณพ่อที่บ้านเป็นมะเร็งปอดครับพวกเราทุกคน เอาละวันนี้สำหรับคลิปนี้นะผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงวันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พอลิตินเนี่ย ทุกมะเร็งกินได้หมดนะฮะกินได้หมดแต่คราวนี้ในแต่ละมะเร็งเนี่ยเราจะมีตัวที่เข้าไปบำรุงหรือฟื้นฟูให้สารอาหารที่เหมาะหรือมีความจำเป็นต้องใช้ในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าพอลิตินเนี่ยคือสารอาหารที่มันหลากหลายจากละอองเกสรดอกไม้สกัดนะเราทุกคนตัวนี้คือนักวิจัยเขาไปพบว่าเจ้าเกสรดอกไม้เนี่ยเขาต้องเล่าแบบถ้าเล่าย้อนความไปตั้งแต่ดั้งเดิมเลยก็คือไอ้นักวิจัยสมัยก่อนนู้นเลยนะโอ้โหหลายปีมากๆนะตั้งแต่ยุคที่เขาไปเจอว่าผึ้งเนี่ยเขาบินไปแล้วไปกินน้ำหวานใช่ไหมแล้วเรากินน้ำหวานที่ดอกไม้ครับและสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรรู้ไหมขาของผึ้งเนี่ยติดเกสรดอกไม้มา แล้วในเกสรดอกไม้นั้นดันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายมีสารอาหารเนี่ยหลากหลายครับแต่ที่สำคัญคือเกสรดอกไม้เนี่ยที่มีพวกแบคทีเรียมีไรฝุ่นเวลาคนโดนเข้าไปหรือคนกินเข้าไปจะเกิดอาการแพ้ได้นักวิทยาศาสตร์เขาครับก็เลยทำการวิจัยและทดลองว่าที่ทำยังไงที่จะเอา สารอาหารที่สำคัญอยู่ในนั้นโดยที่คนกินไปแล้วไม่แพ้ก็มาเข้าสู่กระบวนการสกัด นะโดยการสกัดเอาพวกไรฝุ่นแบคทีเรียอะไรต่างๆที่เกาะอยู่ที่เปลือกคือเกสรดอกไม้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นเม็ดเม็ดแล้วก็มีพวกไรฝุ่นมันเกาะข้างนอกเขาเอาข้างในอะครับถ้าเหมือนเซลล์คือเหมือนเอานิวเคลียสออกมา ใครนึกภาพเซลล์ออกใช่ไหมในเซลล์ของเรามันก็จะมีนิวเคลียสอยู่ข้างในเอานิวเคลียสคือเอาสารอาหารตัวนั้นออกมาแล้วเอาตรงนั้นแหละครับเอามาใช้แล้วก็มาวิจัยเพราะว่าไอสารอาหารในนั้นเนี่ยมันมีสารอาหารหลากหลายหลายร้อยชนิดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุเอนไซม์กรดอะมิโนที่จำเป็นที่ร่างกายต้องใช้อยู่ในนั้นน่ะมันเยอะมากๆแล้วข้อดีของมันคืออะไรร่างกายมนุษย์ก็เช่นกันครับร่างกายมนุษย์ก็ต้องการสารอาหารที่มันหลากหลายแปลว่าอะไรวันนี้ครับถ้าเราเองได้ทานเกสรดอกไม้สกัดหรือว่าพอลิตินเข้าไปเนี่ยในพอลิติน1เม็ดเนี่ยมีสารอาหารเกือบ300ชนิดเลยนะซึ่งปะปนกันอยู่ในนั้นแหละนะครับแล้วกินเข้าไปสู่ร่างกายพอร่างกายได้สารเหล่านั้นร่างกายก็จะหยิบเอาไปใช้แต่ไฮไลท์ของพอลิตินครับเขามีการทดลองนะครับมีห้องแลบผ่านการทดสอบแบบ CAP E-Test คือการดูดซึมเนี่ยสามารถดูดซึมได้มากกว่า 90% นี่คือไฮไลท์แปลว่าอะไรครับวันนี้เรากินสารอาหารเข้าไปร่างกายดูดซึมเอาไปใช้ได้เลย สมมุติว่าเหมือนเราซื้อของไปซื้อของ100บาท ว่าไหม100บาทเหมือนซื้ออะไรมาก็ได้1อย่างแล้วตัวเนี้ยเรากินไปอะครับ เราสามารถได้ประโยชน์จากเงินที่เราจ่ายไปถึง90กว่าบาทเห็นอะไรไหม กับเหมือนเราซื้ออาหารเหมือนเรากินอาหารทั่วไปก็จริงอ่ะเราซื้อผักผลไม้ เขาถ้าทางการแพทย์เขาบอกว่ากินอาหารให้ครบ5หมู่จริงไหมเวลากินเข้าไปอะครับบางทีอะกินปริมาณมันก็ไม่ได้เพราะผักผลไม้ในแต่ชนิดมีสารอาหารอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันต้องผ่านกระบวนการย่อยกว่าอะไรออกมาแล้วก็ดึงสารอาหารเหล่านั้นเอามาใช้บางทีระบบย่อยไม่ดีทำให้ดึงสารอาหารออกมาได้เพียงแค่นิดเดียวมองว่าไหมเวลาคนจะกินผักให้ได้ตามองค์การอนามัยโลกบอกก็เป็น2ถาดใหญ่ๆเห็นไหมมันก็ไม่พอไงนี่คือเหตุและผลที่เราบอกว่าไม่ว่าผู้ป่วยมะเร็งท่านไหนได้ทานพอลิตินเข้าไปเขาจะได้สารอาหารที่มันหลากหลายเข้าสู่ร่างกายอยู่แล้วและพอลิตินเขามีหลากหลายชนิดหลากหลายกระปุกซึ่งมีตัวเขาเรียกตัวเบสหรือตัวฐานของเขาคือตัวที่เป็นเกสรดอกไม้สกัดเพียว 100% ตัวนี้มีงาน research และงานวิจัยเยอะมากๆครับเยอะมากๆในการเอาไปใช้ในการทดลองนะทางคลินิกวิทยาเนี่ยหลายร้อยฉบับเลยซึ่งเราสามารถไปค้นคว้าและ research ได้ด้วยคำว่า flower pollen extract ได้ ตัวนี้คือการค้นหางานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดจากเกสรดอกไม้นั่นเองซึ่งมีงานวิจัยที่ได้ทดลองเยอะมากๆแล้วเขาเก่งมากในหลายๆเรื่องนะมีการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากเองนะในเรื่องของอะไรฮะในเรื่องการไหลเวียนของเลือดเองนะการลดไขมันนี่คือประโยชน์มันเยอะมากคืองานวิจัยมันเยอะหลากหลายเลยนะแล้วก็มีการทดสอบทั้งในห้องแลบทดลองทดสอบกับคนจริงนะเยอะมากไปค้นหาได้นะตัวนี้คราวนี้สิ่งผมก็จะบอกว่าวันนี้ครับ การทานโปรตีนเราจะเน้นการดูแลระบบที่หลากหลายหลายๆคนงงเอ้าทำไมกินโปรตีนแล้วกินเยอะจัง นะฮะโปรตีนเนี่ย มีหลายชนิดเนาะตอนนี้น่าจะ18 19 ชนิดแล้วเยอะมากนะครับก็หลักๆในการทานเดี๋ยวเราจะดูแลอะไรบ้างเวลาคนป่วยหนึ่งคนมันไม่ได้เสื่อมแค่ระบบเดียวครับจริงไม่จริงเป็นมะเร็งปอดไม่ได้พังแค่ปอดนะระบบอื่นๆมันรวนไปด้วยและยิ่งถ้าระบบอื่นมันไม่ดีด้วยอยู่แล้วครับการฟื้นตัวมันก็เป็นไปได้ยากจริงไม่จริงท่านคิดเช่นเดียวกับผมจริงใช่ไหมครับ และผมรู้ว่าท่านคิดเหมือนกันแหละเพราะว่าเอาในเมื่อในเหมือนรถยนต์น่ะระบบทุกอย่างมันวิ่งมาแล้วมันมีปัญหาล้อวิ่งไม่ดีมันรถมันก็เกิดปัญหาอยู่ดีจริงไหมมันทำให้ระบบอื่นระบบเบรกก็เสียด้วยระบบนู้นก็มันพลอยพ่วงกันให้เห็นภาพชัดๆวันนี้เราเหมือนกันเราเป็นคนระบบต่างๆเขาทำงานสอดประสานกันทำงานร่วมกันเวลากรณีเป็นมะเร็งปอดก็ใช่ว่าจะดูแค่ปอดอย่างเดียวมองภาพไหมตัวที่จะดูแลไปบำรุงปอดสารอาหารที่เหมาะกับปอดก็มีอยู่ฮะหลายตัวเลยนะที่เราสามารถทานได้นะแต่วันนี้เราจะดูแลระบบอื่นไปคู่กันนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนใช้โปรตีนคนที่มีอาการแย่ๆได้ทานสารอาหารตัวนี้เข้าไปแล้วร่างกายเขาฟื้นตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนะเวลาเราไปพบแพทย์เวลาปวดเป็นไข้ก็ได้ยาลดไข้เจ็บคอได้ยาอะไรฮะแก้เจ็บคอยาแก้อักเสบมาเนาะคอแดงหรือถ้ามีเสมหะก็ยาละลายเสมหะไหมมันแยกกันชัดเจน ตัวนี้หลักการของโปรตีนไม่ได้เปรียบเทียบกับยานะแต่บอกเห็นว่าเขามีการแยกเป็นระบบที่ชัดโปรตีนก็เป็นตัวที่เขาเรียก จัดสรรอาหารมาให้เหมาะในการดูแลระบบต่างๆไปพร้อมกันคราวนี้เราจะดูแลอย่างไรกันบ้างนะละเอียดนิดนึงเนาะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็คือการเป็นมะเร็งปอดเนี่ยสิ่งที่เราจะดูแลกันเนี่ยไม่เอาปอดก่อนนะปอดใช้อะไรบ้างปอดตัวหนึ่งตัวหลักเลยที่เราใช้คือสารสกัดจากเกสรดอกไม้ที่ชื่อว่า Pollen Plus ตัวนี้เป็นตัวที่ดี ที่สุดเข้มข้นที่สุดในเรื่องของโปรตีนในเรื่องของการดูแลในการให้สารอาหารเพราะปริมาณเขาเยอะสุดครับแล้วก็แพงสุดด้วยโอเคไหมนะแพงสุดแต่ก็ถ้าเราเลือกได้ถ้าเรามีกำลังซื้อถ้าเลือกตัวที่ดีที่สุดกับตัวธรรมดาเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอบอกมียาธรรมดานะกับยานอกเอายาอะไรครับ <laughs> เห็นอะไรไหม คือมันดีกว่านะมันดีกว่าเราก็เลือกตัวที่ดีกว่าใช่ไม่ใช่วันนี้ตัวหลักสำคัญคือพอลินพัทหนึ่งตัวตัวนี้หน้าที่ของเขาเนี่ยต้องบอกเขาเป็นสารอาหารที่เข้าไปฟื้นฟูแล้วพอร่างกายได้ไปเนี่ยร่างกายจะเกิดการลดการอักเสบได้ดีมากเพราะเขาเข้มข้นสูงเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของปอดเนี่ยค่อนข้างจะได้ดีเป็นสารที่ร่างกายเอาไปใช้แล้วเนี่ยไปบำรุงฟื้นฟูปอดเวลาการฟื้นฟูน่ะบอกตรงๆนะเวลาทานพอลิตินไปอะครับเราไม่สามารถบอกได้เลยว่า ตัวไหนมันคือ active dose เพราะเขาไม่ใช่ยาเคมีหรือยาที่เรากินบอกว่าไหมเพราะยาเวลาเราผลิตยาหนึ่งตัวยาตัวนั้นจะต้องเป็นสารนั้นเพียวๆกินไปแล้วมันต้อง active ปั้งนะไปแก้ตรงนั้นโดยเฉพาะแล้วมันก็วัดผลตรงนั้นได้เลยแต่วันนี้ครับการใช้พอลิตินคือการใช้ธรรมชาติในการฟื้นฟูและการซ่อมสร้างร่างกายของเรามันคือร่างกายของเราเองมองภาพไหมฮะวันนี้ร่างกายเวลาคนป่วยแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้น energy ตกพลังงานตกร่างกายเบื่ออาหารไม่อยากกินอะไรเพราะกำลังกายแรงไม่มีแล้วก็ยิ่งไม่ได้กินได้สารอาหารเข้าไปอีกมันทำให้แรงยิ่งไม่มีเข้าไปอีกครับมันทำให้ร่างกายก็ยิ่งถดถอยไปวันนี้ตัวนี้มาเติมเต็มพอทานเข้าไปเนี่ยได้สารอาหารที่มันหลากหลายเข้มข้นสูงมีการต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากกว่าตัวอื่นเพราะปริมาณเขาเยอะกว่านะมีทั้งละลายในน้ำและละลายในไขมันสารเหล่านั้นสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งหมด แปลว่าวันนี้ได้ตัวนี้เข้าไป1ตัวร่างกายจะช่วยได้ดีในเรื่องของปอดให้เรารู้ไว้และตัวอะไรอีกครับที่เราจะดูตัว wheatgrass ครับ wheatgrass ตัวนี้เป็นข้าวสาลีนะ เป็นข้าวสาลีอ่อนซึ่งเขาสกัดออกมาและมาอัดเป็นเม็ดเพียวๆเลยครับข้าวสาลีเนี่ยต้องบอกประโยชน์เยอะมากๆเวลาเราไป research คำว่า wheatgrass ก็ได้ครับเพราะมีการทดสอบทดลองกับผู้ป่วยมะเร็งระยะ 1-3 ในโซนตะวันออกกลางก็ใช้เยอะนะตรงนี้ก็ใช้แล้วก็ได้ผลค่อนข้างจะดีด้วยนะกับการใช้กับผู้ป่วยเนี่ยนะในงานวิจัยเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ wheatgrass ยังช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดอะไรต่างๆทำให้ค่าเลือดต่างๆเราดีขึ้นนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสมานแผลในปอดซึ่งพวกนี้มันมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้กลุ่มพวกทาลัสซีเมียเทียมอะไรพวกนี้ก็ได้ดีหรือคนที่เป็นทาลัสซีเมียเลยนะใช้ตัวนี้ไปในระยะเวลามัน6เดือนเลือดก็จะดีขึ้นเห็นไหมคือจริงประโยชน์มันเยอะเวลา1ตัวเนี่ยมันไม่ได้ไปดูแลแค่อะไรตัวเดียวแต่เวลาทานพวกที่เป็นธรรมชาติครับมันจะไปช่วยบำรุงฟื้นฟูร่างกายหลากหลายระบบ เข้ามาด้วยกันเป็นเหตุให้ร่างกายเราจะแข็งแรงโดยองค์รวมเนาะร่างกายเขาจะดึงไปใช้เองครับร่างกายเราฉลาดมากพอที่ว่าจะหยิบสารอาหารตัวไหนเอาไปใช้ในส่วนอะไรขอแค่เราได้กินได้ทานสองตัวแล้วเนาะอีกตัวหนึ่งเราจะเน้นตัวต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเลยก็คือตัวพอลิทัลหรือตัวสีม่วงที่เราใช้ตัวเนี้ยจะมีตัวต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างจะสูงถึงสูงมากและมีการทดสอบกับเซลล์มะเร็งในห้องทดลองเนาะแต่ก็คือในห้องทดลองนั่นแหละแต่แน่นอนว่าปัจจัยมนุษย์เนี่ยมันมีหลากหลายนะครับก็ตัวนี้ขอให้เราได้กินเข้าไปร่างกายก็จะดีขึ้นนอกจากที่จะกินแล้วเนี่ยร่างกายจะดีขึ้นหน้าตาผิวพรรณก็จะผ่องมาเพราะได้สารอาหารที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นเพราะในพอลิทัลเนี่ยไม่ได้มีแค่พอลิตินอย่างเดียวหรือว่าไม่ได้มีแค่สารสกัดจากเกสรดอกไม้อย่างเดียวยังมีสารอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้เหมาะกับการเข้าไปฟื้นฟูหรือบำรุงร่างกายของเราเข้าไปอีกด้วยในส่วนตัวนี้นะใครอยากเจาะลึกก็ไปดูที่คลิปที่มันเจาะลึกแต่ละตัวว่ามีเพิ่มเติมอะไรบ้างแต่ผมกำลังจะบอกว่าแค่ สารอาหารจากเกสรดอกไม้เพียวๆอย่างเดียวก็มีสารที่มันเยอะมากๆพอแล้วแต่ด้วยนักวิจัยเขาฉลาดไงเขาเลยว่าเฮ้ยเพิ่มตัวนี้มาเพื่อไปดูแลในส่วนตรงนี้เข้าไปอ่ะได้มา3ตัวแล้วเนาะต่อมาผมอยากจะให้เพิ่มในเรื่องตัวโพลิทักครับตัวนี้หนีไม่พ้นเพราะคือโปรไบโอติก เข้าไปดูแลอะไรระบบทางเดินอาหารทั้งหมดรวมถึงลำไส้ ลำไส้นี่คือสิ่งสำคัญมากๆเพราะอะไรรู้ไหมลำไส้นั้นเป็นส่วนที่แบคทีเรียดีอยู่รวมถึงเป็นที่อยู่ของอะไรครับภูมิคุ้มกันของเรามากกว่า 70-80% ตอนนี้มี research ชัดเจนมีข้อมูลไปค้นหาที่ไหนก็ได้นะครับเวลาเราเพิ่มโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียดีเข้าไปเนี่ยทำให้ระบบลำไส้ทำงานได้ดีและเข้าไปข้างในครับก็เกิดการขยายตัวเติบโตขึ้นมาร่างกายของเราก็จะแข็งแรงคุณรู้หรือเปล่าว่าแบคทีเรียในร่างกายเราเนี่ยมันมากกว่าจำนวนเซลล์ในร่างกายเราอีกนะ วันนี้สำคัญมากๆเลยแปลว่าอะไรครับถ้าเราให้ร่างกายเนี่ยมีแบคทีเรียที่ดีการทำงานของลำไส้ดีการดูดซึมสารอาหารหรือสิ่งที่เรากินเข้าไปมันก็จะดีด้วยแปลว่าอะไรครับร่างกายก็จะดีไงแต่ถ้ามันไม่ดีเรามองภาพกลับกันนะวันนี้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องดูแลลำไส้ด้วยล่ะถ้าลำไส้คุณไม่สะอาดลำไส้ไม่ดีลำไส้เล็กคุณดูดซึมไม่ได้นะหรือว่าการขับถ่ายคุณไม่ดีด้วยสิ่งที่ตามมาเกิดอะไรขึ้นครับสารพิษย้อนเข้าสู่ร่างกายไงแทนที่จะได้ดูดสารอาหารไปกลับได้ดูดสารพิษวนเวียนเข้าไปสู่ในกระแสเลือดแล้วกลับเข้ามาสู่ร่างกาย เห็นไหมเลือดเป็นพิษอีก เห็นอะไรไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วว่าทำไมเราถึงต้องดูแลระบบพวกนี้ด้วยนี้อธิบายละเอียดชัดมากในคลิปนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนเลยก็คือนอกจากตัวโพลิทักแล้วเนี่ยที่เราอยากจะให้ไปคือตัวโพลีแท็บตัวโพลีแท็บตัวเนี้ยถ้าพูดถึงจริงๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมะเร็งไหม ในภาพรวมเนี่ยก็คือเกสรดอกไม้สกัดมีประโยชน์อยู่แล้วแต่เขามีตัวอื่นครับตัวนี้เขาช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด แน่นอนเราเคยทำการทดลองเหมือนกันโดยเอากระปุกสีเขียวหรือโพลีแทบเนี่ยไป test กับเซลล์มะเร็งแต่เซลล์มะเร็งมันไม่ตายแต่มันเสริมในระบบอื่นให้ทำงานได้ดีคือออกซิเจนในเลือดได้เพิ่มขึ้นทำให้มีแรงมีกำลังมากขึ้นนะแล้วก็เคยมีการเอาไปใช้กับผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการให้คีโมก็ลดการแพ้คีโมได้เป็นอย่างดีอันนี้นี่คือสิ่งที่เขาเอาไปเสริมแล้วก็ใช้จริงกันนะครับก็แปลว่าตัวนี้มีประโยชน์มากๆในการใช้ถ้าเราได้มีโอกาสได้เอาไปใช้ร่างก็เติมโพลีแทบสีเขียวเข้าไปเป็นไงกี่ตัวแล้ว5ตัวแล้วนะอะไรไหมครับอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพื้นฐานทั้งหมดคือตัวหลักของพอลิตินและมีงานวิจัยเยอะมากๆคือตัวพอลิตันนะสมัยก่อนชื่อเขาเรียกว่าเซอร์นิตัน หรือว่าเซอร์นิตินที่เราเรียกนะในยุคโบราณเลยคือตอนนี้เรามีเขาเรียกว่ามีการ rebrand rename รีชื่อให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นและเข้ากับยุคปัจจุบันกับโรงงานผู้ผลิตที่เขาผลิตปัจจุบันด้วยนะครับตัวนี้ตัวโพลิตันเนี่ยเป็นเกสรดอกไม้ล้วนนะ 100% ตัวนี้มีฤทธิ์ในเรื่องเวลากินไปเนี่ย ร่างกายเข้าไปมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มในเรื่องของการต้านการอักเสบได้ดีเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ดีนะฮะการไปฟื้นฟูร่างกายไปซ่อมแซมร่างกายทำได้ดีนะซึ่งในนั้นก็มีสารอาหารที่หลากหลายซึ่งใกล้เคียงกับพอเลนพัทนะฮะซึ่งเป็นเพียวล้วนเหมือนกันแต่นั่นเป็นแคปซูลที่ปริมาณมันเยอะนะยิ่งได้เพิ่มไปร่างกายก็จะเห็นผลได้ดีถ้าเป็นปอดกิน6ตัวนี้นะที่ผมบอกไปทั้งหมดนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ที่มันเรียงอยู่โอเคไหมผมเอากราฟิกขึ้นมาให้ดูด้วยนะ6ตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของมะเร็งปอดนี่คือเหตุผลให้อธิบายไปแล้วว่ากิน ทำไมถึงกินกินแล้วได้อะไรเชื่อว่าน่าจะเคลียร์ขึ้นมาได้เยอะมากๆแล้วนะครับวันนี้พอลิตินไม่ใช่ยาวิเศษอะไรแต่สิ่งที่วิเศษก็คือร่างกายของคุณเมื่อได้สารอาหารที่เหมาะสมนะแล้วร่างกายเอาไปใช้ได้เลยซึ่งสารในนั้นที่ดึงไปใช้ได้ดีมากๆซึ่งแนะนำมีประโยชน์คือสารจากเกสรดอกไม้สกัดหรือว่าพอลิตินเนี่ยแหละนั่นแหละมันคือโจทย์ที่เข้าไปเติมเต็มสิ่งที่ร่างกายต้องการนะครับวันนี้ก็ลองดูนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็ลองดูคลิปนี้แล้วลองไปตัดสินใจดูถ้าคิดไม่ได้คิดไม่ออกหรือว่าแบบคิดว่า ยังไม่ค่อยมั่นใจก็ลองมาปรึกษาหรือพูดคุยกันนะครับได้นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อผมแปะไว้ใน description ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก่อนได้แล้วก็หลายๆเคสครับที่ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆหลายคนบอกว่ากินพอลิตินแล้วมันจะหายจากมะเร็งเลยไหม นะหายได้จริง ๆ หรือเปล่าวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าร่างกายเรานั่นแหละ เป็นตัวที่ทำให้เขาแข็งแรงและสู้กับโรคร้ายของเราได้เอง แต่วันนี้ลองคิดสิคิดกันง่าย ๆ นะ ถ้าไม่มีอะไรเข้าไปเติมเต็มให้ร่างกายแข็งแรงเลยอ่ะลองผู้ป่วยซึ่งแบบ ร่างกายก็แย่อยู่แล้วกินอะไรไม่ได้นะปากก็แบบเป็นแผลเปื่อยอย่างเงี้ยผ่านกระบวนการมา แล้วคิดดูแล้วจะมีอะไรไปหายอ่ะ ใช่ไม่ใช่ นั่นคือสิ่งที่ไม่รู้จะหายได้ยังไงอยู่แล้ว แต่วันนี้ถ้าได้สารอาหารที่มันหลากหลายเข้าไปโอกาสมันมีครับ มันมีคำว่าโอกาสเพิ่มเข้ามาไง วันนี้ถ้าเรามีโอกาสให้กับคนที่เรารัก คนในครอบครัวเราอะครับ เราจะคว้าโอกาสนั้นไว้หรือเปล่า โจทย์มันคือตรงนี้นะฮะ วันนี้ตัดสินใจง่าย ๆครับ คือแค่เปิดใจนะครับ แล้วก็นึกถึงหลักความจริงที่ผมพูดอะไม่ต้องคิดอะไรคืออยู่บนความเป็นจริงทั้งหมด แล้วเอ้ยมันใช่หรือเปล่า ถ้ามันใช่ตัดสินใจและอย่าช้านะครับ ในการดูแลคนหนึ่งคนไม่ควรช้าและเน้นว่ากินมากเท่าไหร่ได้ยิ่งดี เพราะมันคืออาหารมันไม่ใช่ยา เพราะผู้ป่วยยิ่งป่วยมันกินอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เราควรต้องได้รับสารที่มันเยอะและมากพอ เพราะในแต่ละเม็ดมันก็ไม่ได้มากมีอย่างนิดอย่างหน่อยไงยิ่งกินเยอะมันยิ่งมีโอกาสที่ได้หลากหลายเข้าไปนะครับ และมั่นใจว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณเองได้ดูแลคนที่คุณรักได้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับไว้เจอในคลิปต่อไป